สวัสดีครับแฟนมวยรายวันครับวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมได้เจอตัวบัวขาวปอประมุขหรือว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสมบัติบัญชาเมฆนะครับนักมวยไทยชื่อดังนะครับที่เรียกว่าห่างหายไปสักพักใหญ่เลยครับตอนนี้ครับเขาเดินทางกลับมาจากประเทศฮ่องกงนะครับเพื่อที่จะมารับรางวัล อินทรีทองอวอร์ดนะครับครั้งที่หนึ่ง เพื่อที่จะรับรางวัลตอบต้านภัยยาเสพติดนะครับเป็นนักมวยไทยดีเด่นที่ดุริยางค์ตำรวจนะครับแถวเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับเราไปดูนะครับว่าบัวขาวล่าสุดเนี่ยความรู้สึกความนึกคิดเขาเป็นยังไงครับหลังจากที่ห่างหายจาก มวยไทยไปพักใหญ่แล้วก็การที่เขาประกาศแขวนนวมไปเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไรและตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับทางบัวขาว บัญชาเมฆ <laughs> ใช่ไหมครับตอนนี้
ชื่อจริงว่าสมบัติ
สมบัติบัญชาเมฆนะครับที่ก็เรียกว่าตอนนี้หายหน้าหายตาไปพักหนึ่งเป็นไงฮะตอนนี้
ครับก็ตอนนี้ก็ เป็นออกกำลังกายสบายๆครับผมครับก็ตอนนี้ก็สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นหรือยัง ตอนนี้อยู่ไหน
ครับก็ตอนนี้นะครับก็ ไม่มีที่อยู่
ไม่มี
ที่ที่ที่
โอ้โห
ล่าสุดไปเที่ยวไหนมา
ล่าสุดว่า
อะอะไรจะพูดน่าสงสารขนาดนั้น
<laughs> ไม่มีที่อยู่ที่มั่นคงอะครับก็คือเราก็เดินทางไปเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยครับก็
อ๋อ ครับ
แล้วแล้ว
ล่าล่าสุดก็ไปเพิ่งมากลับจากประเทศฮ่องกง
และตอนนี้คิดถึงมวยไทยยัง
โอ้ก็คิดถึงตลอดเวลาอยู่แล้วครับสำหรับไม่ได้
แล้วแล้วที่ที่ฮ่องกงนี้ไปทำอะไรครับ
ก็จริงๆแล้วที่ฮ่องกง ผมมีโปรแกรมนะก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าผมก็อาจจะไปเที่ยวมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยนะครับก็อยากไปเที่ยวแล้วก็พอดีได้มีโอกาสไปซ้อม กีฬาแขนงอื่น ครับผมก็เลย
แต่เรื่องที่พี่อยากรู้ที่สุดคือตอนนี้ค่ายมวยเราอ่ะ
ที่สุรินทร์เป็นไง
ครับ
ที่กำลังทำอ่ะพี่สนใจมากเลย
อ๋อครับ สนใจแล้วครับตอนนี้ก็ผมก็ให้
เอออยากจะให้เราทำเป็นชิ้นเป็นอันนะดี
อ่าครับก็ตอนนี้ก็ทำเนี่ยครับก็ก็ให้ตอนนี้ก็มีคนมาสมัครเยอะแต่ว่าอ่า
พี่ว่าจะส่งลูกหลานไปเรียนด้วย
โอ้ได้เลยครับได้สบายเลยครับแต่คือ
ไงถึงถึงไหนแล้วค่ายค่ายที่สุรินทร์
ก็ตอนนี้ก็ ก็เป็นค่ายแล้วครับ
มีเด็กมาเยอะยัง
ก็ก็มีเด็กตอนนี้ก็มีมาซ้อมพวกเด็กเล็กๆที่ที่
มีใครเข้ามาสนับสนุนเราบ้าง
มีใครไหมก็ก็คือ อยากหลายๆท่านก็อยากจะมา สนับสนุนครับแต่ว่าส่วนตัวผมบอกว่าอย่าเพิ่งเลยให้มันถึงให้ถึงเวลาก่อนเพราะตอนนี้ผม
เราคนเดียวก็ยังไหวใช่ไหม
ครับผมคนเดียวก็ยังไหว
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนย้อนกลับไปที่ฮ่องกงนิดนึงคือยังไงฮะตอนนั้นไปไปซ้อมอะไรเห็น
ครับผม ก็คืออาจจะไปซ้อมกีฬาแขนงอย่างอย่าง ยู เอฟ ซี อะไรเงี้ยคือผมก็ครับ
เอ็มเอ็มเอ
เอ็ม เอ็ม เอ อะไรพวกนี้ผมก็เลยมาศึกษามา
ครับ
นานพอสมควรแต่ว่า
แล้วมีมีแนวโน้มที่เราจะไปแข่งป่ะ
มีแนวโน้มไหมก็ก็ตอนนั้นก็อยากให้เป็นเรื่องวันอนาคตดีกว่าก็คือผมตอนนี้ก็ยังอยากออกกำลังกาย
ยังไม่อยากตอบ
ครับ
ครับอยากจะออกกำลังกายอยู่
อืม คือยังฟิตอยากฟิตอยู่
ครับอยากฟิตคือส่วนหนึ่งก็เราเป็นนักกีฬาอยู่แล้วอยากจะ
อืมเพราะเราชอบการออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ชอบออกกำลังกายวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายคือมันไม่มี
จะหงุดหงิด
หงุดหงิดใช่ครับ <laughs> หงุดหงิด
เมื่อกี้เห็นบอกว่าย้อนยังยังคิดถึงว่ายังอยากจะกลับมาชกมวยไทยอยู่เนี่ยแล้วคือ ย้อนกลับไปนั้นนี่อันนี้ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้นะครับย้อนกลับไปวันที่เราประกาศแขวนนวมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคิดคิดคิดยังไง
ครับผม ครับ ก็จริงๆวันที่ผมพูดนั้นผมก็มันมันไม่ไหวจริงๆ
พูดอะไรพูดพูดเร็วพูดพูดด้วยอารมณ์หรือว่าเราคิดคิดมานานแล้ว
ใช่ ก็คิดมันคือคือผมก็ได้อาจจะคิดมานานแล้วก็ถ้าเกิด มันไม่ลงตัวจริงๆอย่างที่ผม
อืมอืม
พูดออกไปนั้นผมมันไม่ไหวจริงๆผมว่าที่ผมพูดออกไปคือ
ครับ
ใจจริงก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นจะ
อ่า
ทำยังไงได้ถ้าเกิดว่าถ้าพูดอย่างนั้นก็
อันนี้ถ้าถ้าถ้า อ่าแต่ในเมื่อพูดออกไปแล้ว
ครับการที่พูดออกไปแล้วก็เออผมก็ บอกตรงเพราะก็ยังคิดถึงมวยไทยเพราะว่าผมเกิดมาจากมวยไทยไงครับใช่ครับก็
ครับ
แล้วคือไง
อยากอยาก
โอ้พี่ดูเราตั้งแต่เราต่อยตัวขนาดนี้เลย
<laughs>
ไม่แล้วคือคืออันนี้ถามตรงๆว่าอยากจะกลับมาต่อยไหมถ้าพูดตรง
บอกว่าอยากจะกลับผมเป็นมวยไทยผมอยากอยู่แล้วครับก็ก็อยากให้เป็นอ่าบนกันไปวันหน้าดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นก็ทุกคนอยาก
ๆอ่า
เป็นยังไงก็ผมก็คิดว่าในวันวันนั้นข้าหน้าถ้าเกิดมันเป็นไม่ได้ก็อยากจะ อยากจะต่อยอยู่แล้วครับครับผมเพราะว่า ไม่เฉพาะพี่เลยไม่เฉพาะพี่ที่ที่อยากจะดูผมว่าหลายๆคนที่ที่ดูอยู่แล้วอยากจะดูอยู่
ครับ
ฝากท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึง
ครับฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้าง
ก็ฝากก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคน ที่ให้กำลังใจแล้วผมคิดว่าทุกคนก็อยากจะดูผมต่อยมวยไทยผมว่าคิดว่าถ้าเกิดมีสักวันผมต้องทำให้ได้ครับครับผม
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอ่ะ มีคนเคลียร์ปัญหาของเราได้ให้กลับมาต่อยอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็
ต่อยไม่ต่อย
กลับ สัญญาว่าผมจะทำบนเวทีให้เต็มที่ที่สุดครับผมขอบผมมากครับ
เต็มที่เลยครับบัวขาวกลับมาแน่นอน
ครับ ครับผม